มาดริดอดใช้งานอลาบาและชูอาเมนี่อย่างน้อย 2 เกม ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านดาบิดอลาบากองหลังทีมชาติออสเตรเลียและ โอเรเลียงชูอาเมนี่ครับกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสเนื่องจากทั้งสองคนนะผมทั้งชูอาเมนี่และก็อลาบานะครับมีปัญหาบาดเจ็บอยู่ตรงน่องนะครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยอาจจะพักฟื้นไปก่อนนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสองคนก็เดินทางไปกับทัพราชันชุดขาวด้วยนะผมในการฟาดแข้งศึกซูเปอร์โคปาเดเอสปันญานะครับที่ประเทศซาอุดิอาระเบียครับผมกับบาร์เซโลนาแล้วเกมวันนั้นก็เป็นทางบาร์เซโลนานะผมที่เก็บชัยชนะไปนะครับ หลังจบเกมนะครับทางสโมสรก็ออกมาบอกว่าอาราบาและชูอาเมนี่เนี่ยต้องพักรักษาตัวนะผมแต่อาจจะไม่ใช้เวลานานนะครับเพราะทั้งสองคนอาจจะไม่ได้เจ็บมาก แต่ก็ ต้องพักฟื้นไปก่อนอย่างต่ำ2-3 เกมนะครับ ซึ่งเกมที่คาดไม่ได้ลงนะก็คือเกมที่เจอกับบียาร์เรลนะครับในศึก โคปาเดเรแล้วก็เกมที่เจอกับทางด้านแอตเลติกบิลเบาด้วยผมเป็นการเล่นทีมเยือนทั้ง2เกมเลยนะครับ ส่วนเกมที่3เนี่ยจะเจอกับเรอัลโซเซดัดในลีกนะครับเป็นการเล่นในบ้านของมาดริดก็ต้องรอดูว่าทั้งสองคนจะกลับมาช่วยทีมได้หรือเปล่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับแฟนๆเรอัลมาดริดผมหมดห่วงได้เลยครับทั้งสองทีมไม่ได้เจ็บมากนะครับเพราะว่าพักแค่เกม2เกมมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับก็สามารถเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผมก็จะเข้ามาอ่านเข้ามาตอบอย่างแน่นอนครับผิดพลาดตรงไหนก็สามารถเม้นติชมกันได้นะผมสวัสดีครับ